สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok นะครับทำได้ง่ายทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KM Social ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ขี้เกียจ search นะครับ หรือไม่อยาก search นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับพอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ KM Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนี้เลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ TikTok นะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ S2 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาคนดูอยู่กับเราไปกี่นาทีนะครับ สูงสุด ต่ำสุด 15 นาทีนะครับ สูงสุด 120 นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 15 นาทีให้ดูนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้าไลฟ์สดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ 50 คนดูนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 50 คนดูให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ 4 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าการ สั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแจ้งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ เมื่อเติมครบ 500 ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีโบนัส 5% ด้วยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ตรงกลางนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ ก็คลิกที่ไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ตอนแรกเขามีคนดูอยู่1คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 50 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆและราคาถูกมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับทำงานรวดเร็วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ